สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสนอรายการอากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีมสุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามติดตามรับฟังรายการอัลอากีดะห์ทางวิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับอัลอากีดะห์เนี่ยนะครับในวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบทที่มีความสำคัญนะครับมีความ เอ่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอากีดะห์ของเราหลักความเชื่อของเราเนี่ยพอสมควร ถึงแม้ว่า เนื้อหาของมันเนี่ยจะเป็นเพียงแค่เรื่องของคำคำเดียวนะครับก็คือคำว่าเรา นะครับแต่เนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงตรัสได้ทรงพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในหลายที่หลายทางด้วยกันนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงตรัสเอาไว้ในอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ของ ซูเราะห์อัลอิมรอนนะครับแล้วก็ในซูเราะห์เดียวกันในอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้ทรงตรัส ถึงเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ในทำนองเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเป็นคำพูดของมุอัตติบอิบนกุชัยรนะครับซึ่งอยู่ร่วมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามอูฮุด แต่ในอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เล่าถึงอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งแต่ว่า ต่างกรรมต่างวาระกันแต่ว่ามีเนื้อหาคล้ายๆกันเลยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าอัลลซีนะกอลูลิอิควานิฮิมวะกออะดูลาอะตออูนามากุติลูนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงพูดถึงคนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับที่พูดพูดในลักษณะเช่นเดียวกันกับมุอัตติบอิบนุกุชัยรเลย นะครับ แต่ปรากฏว่าคนที่พูดคำพูดเนี้ยนะครับคนที่พูดคำพูดเนี้ยนะครับก็คืออับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยบินซะลูลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้ามุนาฟิกีนนะครับเป็นหัวหน้าของมุนาฟิกีนเลยที่มีชีวิตอยู่ในสมัยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเล่าถึงเหตุการณ์คน ทรงกล่าวถึงคนพวกนี้เอาไว้ว่าอัลลซีนะกอลูบรรดาผู้ซึ่งที่เด็กพูดว่าลิอิควานิฮิมพูดกับใครฮะพูดคุยกับพลพรรคพูดคุยกับพี่น้องของพวกเขาก็หมายถึงคนที่เป็นมูนาฟิกีนด้วยกันเนี่ย ว่ากออาดูคนพวกนี้ไม่ใช่แค่พูดเฉยๆนะ เมื่อครั้งที่ทำสงครามอูฮุดท่านพี่น้องจำได้ไหมฮะที่ผมเล่าให้ฟังว่า ท่านรอซูลพาไพร่พลออกมาจากเมืองมะดีนะห์เนี่ยจะออกไปตั้งรับที่อูฮุดเนี่ยระยะทางแค่ประมาณ สี่ห้า กิโลเนี่ยนะครับ สี่ห้า กิโลเนี่ย นะ จำนวน หนึ่งพัน คนแต่ปรากฏว่าออกมาได้ครึ่งทางคนมีคนจำนวนสาม สองถึงสามร้อยคนพากันถอนกำลังกลับเข้าสู่เมืองมะดีนะห์บอกว่าเอ้ยจะต้องกลับไปดูแลบ้านจะต้องกลับไปดูแลครอบครัวจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้พูดง่ายๆว่าอ้างหาข้ออ้างต่างๆนานานะครับมาบอกท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไม่ออกจะได้ไม่ต้องออกไปนะครับกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการตั้งทัพรับการบุกรุกของบรรดามุชริกีนเมืองมักกะฮ์นั่นเอง อัลลซีนะกอลูลิอิควานิฮิมและคนที่พูดกับ พวกพ้องของพวกเขาว่าก็อาดูแล้วก็นั่งอยู่กับที่ก็คือไม่ออกไม่ร่วมออกไปทำไม่ไม่ออกไปร่วมทำสงครามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอาตออูนามากุติลูพูดถึงคนที่ออกไปนู่น พูดถึงนบีพูดถึงบรรดาซอฮาบะห์ที่ออกไปร่วมทำสงครามอุฮุดว่าเราอาตออูนาถ้าคนพวกนี้เขาเชื่อฟังเราฟังเราสักนิด นะฟังคำชี้แนะฟังคำชี้นำ ฟังฟังเหตุผลของเราสักนิดมากูติลูคนพวกนี้ไม่ต้องถูกฆ่าหรอก หมายความว่าไม่ต้องประสบกับความพ่ายแพ้หรอกในสงครามอุฮุดนะครับนี่เห็นไหมฮะคนที่ออกไปก็พูดคนที่นั่งอยู่ที่เมืองมะดีนะห์ก็พูดนี่ความเลวร้ายของบรรดามุนาฟิกีนมันเป็นอย่างนี้นะครับแฝงตัวมาเป็นมุสลิมแฝงตัวมาเป็นผู้ศรัทธานั่นแหละ แต่พฤติกรรมคอยยุแย่ให้เกิดความระหองระแหงคอยยุแย่คอยพูดจาให้เกิดความนะครับแตกแยกทำให้เกิดความคลางแคลงในตัวท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิบนุกะซีรบอกว่า เลาซะมิอูมินมะชูรตินาอะลัยฮิมบิลกุอูดวะอาดะมิลคุรูจ นะ ท่านอิบนุกะซีรบอกว่าถ้าคนพวกนี้ คำพูดที่เขาบอกว่าถ้าหากว่าคนพวกนี้ก็หมายถึงบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเชื่อฟังเราคนพวกนี้ก็ไม่ต้องถูกฆ่าเนี่ยก็หมายความว่าถ้าพวกเขาฟังนะคำชี้แนะของเราให้นั่งนะให้อยู่กับเมืองนะตั้งรับอยู่ในเมืองนี่แหละแล้วไม่ต้องออกไปมากูติลูมาอามันกูติละคนพวกนั้นก็คงไม่ต้องถูกฆ่านะ ก็มีจำนวนเท่าไหร่ครับบรรดาซอฮาบะห์ที่ถูกสังหารไปมีประมาณแค่เจ็ดสิบคนแต่ท่านพี่น้องคิดไหมครับว่าเจ็ดสิบคนเนี่ยนะครับซอฮาบะห์ที่ถูกสังหารในสงครามอุฮุดที่เราเรียกว่าชูฮาดะอุฮุดนะครับทุกวันทุกเวลา ท่านพี่น้องไปดูเลยคนที่เดินทางไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์นะครับและได้มีโอกาสไปเยี่ยมเมืองมะดีนะห์เนี่ยหนึ่งในสถานที่นะครับที่เป็น ซุนนะห์ที่เป็นมัชรูอะห์นะครับที่เป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ไปเยี่ยมได้ในเมืองมะดีนะห์หนึ่งในนั้นก็คือชูฮาดะอุฮุด นะครับ หลุมฝังศพหรือบรรดากูโบของ นะครับหลุมฝังศพของคนที่เสียชีวิตในสงครามอุฮุดแต่ไม่ได้ไปเพื่อที่จะไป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 อะไรนะไปแสวงหาไปตะบัรรุกไปแสวงหาความเป็นบารอกะห์จากกูโบที่นี้เปล่านะครับท่านรอซูลไปท่านรอซูลเองไปเพื่อที่จะไปขอดุอาให้กับคนกลุ่มนี้ไม่ใช่ไปขอให้คนพวกนี้ขอดุอาให้นะครับท่านพี่น้องฟังให้ดีนะครับอย่าบอกว่าเอ้ยเห็นไหมท่านรอซูลก็ยังไปหากูโบเลย นะท่านไปเยี่ยมกูโบเหมือนที่ท่านไปเยี่ยมบะเกียะเหมือนที่ท่านไปเยี่ยม กูโบอื่นๆนะครับท่านก็ไปเยี่ยมชูฮาดะอูฮุดด้วยหลุมกูโบสของคนที่เสียชีวิตในสงครามอูฮุดเพื่อที่จะไปขอดุอาให้กับเขาเพื่อที่จะไปได้นะครับ ไปไปให้ลึกระลึกนึกถึงว่าเออความตายมันก็อยู่แค่คืบแค่ศอกนะครับแต่ให้นึกระลึกนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่เกิดสงครามว่า ครั้งนั้นคนที่ฝ่าฝืนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจำนวนหนึ่งทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้นะครับจะต้องถึงกับชีวิตไปนะครับเพราะฉะนั้น มาซารอตอันหนึ่งหรือว่าสถานที่อันหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้เป็นสุนนะห์ก็คือการไปเยี่ยมชูฮาดะอูฮุดนะครับเหมือนการที่ไปท่านเหมือนอีกอันนึงก็คือไปละหมาดที่มัสยิดกุบะ นะครับละหมาดที่มัสยิดกุบะละหมาดที่มัสยิดของท่านเองนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือชูฮาดะอูฮุดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เดินทางไปอย่าได้เข้าใจขัดผิดคาดเคลื่อนนะครับว่าเออพอเวลาไปถึงชูฮาดะอูฮุดโอ้แสดงว่าจะต้องเป็นสถานที่ที่มีบารอกะห์มากมีบารักัตอะไรนะไปแสวงหาความเป็นบารักัต นะครับท่านพี่น้องครับผู้ที่เสียชีวิตก็คือผู้ที่เสียชีวิตนั่นแหละบารักัตอยู่กับตัวของเขาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานความเป็นบารักัตให้กับคนพวกนี้นะครับตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ ด้วยกับการกำหนดให้พวกเขาเนี่ยมาได้รับชะฮาดะห์นะครับมารับ การเสียชีวิตในหนทางของพระองค์ในสมรภูมิแห่งนี้นะครับถึงขนาดที่ว่ามีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งก็คือ ฮันซอละห์นะครับท่านฮันซอละห์เนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นกอซีลุลมลาอิกะห์นะครับ เป็นซอฮาบะห์ที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้โดยที่ยังมีจุนุบอยู่ก็ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเห็นว่ามีมลาอิกะห์เนี่ยครับมาอาบน้ำนะครับเพราะเนื่องจากว่าคนที่เป็นชะฮีดเนี่ยนะครับแค่ฝัง นะแค่ ไม่ต้องไม่ต้องห่อไม่ต้องอาบน้ำแค่ละหมาดแล้วก็ฝังให้ นะครับแค่ละหมาดแล้วก็ฝังให้ก็ปรากฏว่าเห็นนะครับมามีมลาอิกะห์เนี่ยนะครับมามามาอาบน้ำให้ฮันซอละห์นะครับมาอาบน้ำให้ฮันซอละห์นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ชะฮาดะห์นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ประทานความเป็น ความจำเริญนะครับความดีงามให้กับคนพวกนี้แต่เราไปเนี่ยเราไปในฐานะที่ไปขอดุอาหนึ่งไปเพื่อที่จะขอดุอาให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นสองแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเราไปเนี่ยเพื่อที่จะได้ตระหนักถึงความผิดพลาดของคนในอดีตนะครับที่ เห็นเกิดขึ้นจากการฝ่าฝืนของคนไม่กี่คนเองนะครับคนไม่กี่คนฝ่าฝืนคำสั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในลักษณะเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่พูดอยู่ที่นี่ก็คือถ้าอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยบินซะลูนนะครับอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยบินซะลูนเนี่ยก็พูดในลักษณะเช่นนี้แหละนะครับกอลัลลอฮุตะอาลานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยตอบโต้ได้ประทานอายะห์กุรอานลงมาเพื่อที่จะตอบนะครับเพื่อที่จะ พูดได้ว่าย้อนคำพูดของอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยบินซะลูนที่บอกว่ากุลฟะดรออูอันอันฟุซิกุมุลเมาตอินกุนตุมซอดิกูน มุฮัมมัดถ้าอย่างนั้นถ้ามันพูดว่าถ้านั่งอยู่ที่เมืองมักกะถ้านั่งอยู่ที่เมืองมะดีนะห์ไม่ออกมาตั้งรับอยู่ที่เมืองมะดีนะห์เนี่ยคงไม่ตายกันเป็นเบือแบบนี้หรอก มุฮัมมัดถ้าอย่างนั้นมุฮัมมัดถามมันกลับไปซิว่ากุลฟะดรอูอันกุลฟะดรอูอันอันฟุซิกุมุลเมาตอินกุนตุมซอดิกีนถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้พวกเองทั้งหลายเนี่ยนะ ปกป้องตัวเองให้รอดจากความตายให้ได้สินะปกป้องตัวเอง ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ความตายเนี่ยเข้ามาถึงตัวเองได้ มีปัญญาทำกันไหม ทำกันได้ไหม จะสรรหาอาวุธจะสรรหาอุปกรณ์แบบไหนมาก็ได้แต่อย่าให้ความตายเกิดขึ้นกับตัวเองทำได้ไหม ไม่มีทางอินกุนตุมซอดิกินอัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากพวกมันเนี่ยเป็นคนที่พูดจริง คือไม่ได้หมายความว่าคนที่จะต้องนั่งหน้าไม่ออกมาทำสงครามแล้วจะรอดปลอดภัย ระยะที่ก็ออกไปทำสงครามกันก็มียังมีคนตายอยู่ในเมืองมะดีนะห์ นะครับเสียชีวิตตามปกติเพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าเราเนี่ยเราเนี่ย เราอตออูนามากุติลูถ้าเขาเชื่อฟังเราเนี่ยเขาคงไม่ถูกฆ่าไอ้คำว่าถ้าเนี่ยนะครับท่านพี่น้องที่เป็นประเด็นนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้ในซูเราะห์เดียวกันถึงสองครั้งสองคราว ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มันแสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นใจในกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับความตายมันเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนไม่ต้องหนีไปไหน ท่านพี่น้องจะหนีมันหรือไม่หนีมันความตายมันก็ไปเยือนท่านพี่น้องอยู่ดีท่านพี่น้องเคยเห็นใครสักคนหนึ่งไหมที่ไม่ต้องตาย คนเดียวครับที่ไม่ต้องเกิดขึ้นผู้เดียวเท่านั้นที่ความตายจะไม่เกิดขึ้นกับเขาก็คือกับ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 ผู้นั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะตะวักกัลอะลัลฮัยยิลลซีลายะมูต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่จะไม่เกิดความตายนะครับความสูญสลายจะไม่เกิดขึ้นกับพระองค์แม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง เลือกคัดเลือกมานะครับเป็นซัยยิดุลอัมบิยะเป็นหัวหน้านะครับ เป็นนบีที่สูงส่งที่สุด ยังจะต้องประสบกับความตายท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาท่านนบีนูฮ์ท่านนบีอิบรอฮีมนะครับบรรดาอุลุลอัซมี บรรดารอซูลทั้งหมดทั้งยี่สิบห้าบรรดานบีที่อยู่เต็มพื้นแผ่นดินนะครับในแต่ละช่วงเวลา ทุกคนล้วนแล้วแต่ได้ต้องพบประสบกับความตายทั้งสิ้น นะครับ ท่านนบีอีซานะครับท่านนบีอีซาที่ตอนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกขึ้นไปบนชั้นฟ้าพอถึงวันกิยามะห์ใกล้ๆวันกิยามะห์ท่านนบีอีซาก็ต้องลงมานะครับแล้วหลังจากนั้นท่านก็ต้องเสียชีวิตเหมือนกัน นะ มาลาอิกะห์นะครับอิสรอฟีลจิบรีล มีกาอิลมาลาอิกะห์ทั้งหลายแหล่ที่มีหน้าที่รับใช้รับใช้ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอถึงวันกิยามะห์ทุกคนก็จะต้องตายทุกท่านก็จะต้องตายเหมือนกันแม้กระทั่งมาลาอิกะห์ที่มีหน้าที่ถอดวิญญาณ ของทุกสิ่งทุกอย่างท้ายที่สุดนะครับพอถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะถามว่าอาจจะเหลือใครอีกบ้าง นะอิสรออิลก็บอกว่าก็เหลือฉันนี่แหละเพราะฉะนั้นอิสรออิลก็จะต้องถอดวิญญาณของตัวเองเนี่ยนะครับเป็นบุคคลสุดท้ายที่จะต้องเสียชีวิตไปจนกระทั่งเหลืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนพระองค์ทรงถามว่าลิมานิลมุลกุลเยาม ลิมานิลมุลกุลเยามลิลลาฮิลวาฮิดิลกอฮาร์ เหลือใครอีกไหมวันนี้จะเหลือใครอีกไหมลิมานิลมุลกุลเยาม จะมีใครมีอำนาจอีกไหม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบว่าเหลืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิมานิลมุลกุลเยามลิลลาฮิลวาฮิดิลกอฮาร์อำนาจบารมีต่างๆเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวผู้ทรงอำนาจเหนือสิ่งใดๆทั้งปวง เห็นไหมครับความตายถ้าพี่น้องไม่ต้องมาบอกถ้าถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ตายถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ตาย เห็นพี่น้องท่านพี่น้องก็เทียบเคียงเลยไอ้คำพูดประเภทเนี้ย นะมันเกิดขึ้นเคยผ่านขึ้นมาในชีวิตประจำวันของเราบ้างหรือเปล่า นะคำพูดในลักษณะแบบนี้ แน่นอนแล้วครับเอ้ยนี่ถ้ามัน วันนี้เกิด เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ นะอ่าสมมุติว่าลูกนะลูก ลูกขับรถเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเองเนี่ยขับไปขับรถไปจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ อัลลอฮ์นี่ถ้ามันระวังสักนิดนึงมันก็ไม่ไม่เกิดอย่างนั้นถ้ามันระวังสักนิดนึงก็ไม่เกิดอย่างนี้ ถูกต้องครับท่านพี่น้องถ้าเราใช้ความระมัดระวังเนี่ย มันก็ย่อมที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาหรือหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้นะครับเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต่อให้เราระวังขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับเราจะสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ทั้งหมดเราไม่ชนเขาเขาก็อาจจะมาชนเราได้ใช่ไหมครับท่านพี่น้องก็เห็นอยู่ นะเรามีหน้าที่ที่จะต้องนะครับระมัดระวังให้เต็มที่ ในเรื่องในส่วนที่เป็นหน้าที่ของเราส่วนมันจะเกิดหรือไม่เกิดมันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นบางเรื่องบางราวเนี่ยท่านพี่น้องก็จะต้องระมัดระวังคำพูดแล้วก็จะจะต้องนึกถึง การอีหม่านในเรื่องราวของกอฎอกอดัรซึ่งเป็นหนึ่งในรุกลอีหม่าน ให้ให้ให้มันอยู่กับตัวเรานะครับให้มันผุดขึ้นมาในความคิดของเราเป็นลำดับต้นๆเลยว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ นะครับแต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าท่านพี่น้องนะไม่มีอะไรจะกินนะไม่มีรายได้ไม่มีเงินทอง แล้วก็นั่งอยู่กับบ้านเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีเองอะแหละ นะไม่ต้องไปไม่ต้องไปแสวงหาหรอกในเมื่อมันเป็นกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วท่านพี่น้องครับการอีหม่านต่อกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของเรานะ เป็นหนึ่งในรุกลอีหม่านหกประการนะครับดังที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของจิบรีนที่ท่านจิบรีนนะครับได้แปลงร่างนะครับได้กลายร่างมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสถานะชายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถามท่านรอซูลว่าอ้าวอิสลามเป็นยังไงอีหม่านเป็นยังไงซึ่งคำตอบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกครั้งที่ถูกถามเมื่อครั้ง พูดถึงเรื่องการอีหม่านก็คือ นะครับ อันตุมินะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิริวัลกอดริค็อยริฮิวะชัรริ นะหนึ่งในข้อหนึ่งในนั้นก็คือข้อที่หกวัลกอดริค็อยริฮิวะชัรริการกำหนดการลิขิตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องนะครับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเราจะต้องเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไม่มีใครคิดเองได้นะครับเนื่องจากว่าเรื่องราวประเภทนี้นะครับมันจะมีคนอยู่สามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับกลุ่มประเภทที่หนึ่งก็คือคนที่ไม่เชื่อมั่นในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าว่าเรียกว่าไม่เชื่อมั่นเลยไม่เชื่อเลยก็ได้ คนพวกนี้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเป็นไปตามความประสงค์เป็นไปตามการกำหนดอ่าไม่ใช่เป็นไปตามการกำหนดเป็นไปตามความต้องการของคนที่ปฏิบัติ นะเช่นเราเนี่ยนะครับจะลุกขึ้นเดินอย่างเงี้ยใครล่ะเป็นคนสั่งให้เราลุก มนุษย์มนุษย์มนาคนอื่นจะมาสั่งให้เราลุกได้ไหมเราต่างหากเลือกที่จะลุกเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เราเรียกว่า นูฟาตุลกอดัรก็คือกอดารียะห์นะครับกลุ่มกอดารียะห์ กลุ่มกอดารียะห์นี่จะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่มนุษย์ จินตนาการเอาเองมนุษย์ตั้งใจเอาเองตั้งใจจะทำแบบไหนมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรฮะคนพวกนี้ เดิมทีความคิดของคนพวกนี้ที่คิดออกมาแบบนี้นะครับ เหตุผลของเขาก็ฟังดูดีนะ เพราะเขาบอกว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยไปทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าเออไอการที่เราไปทำความผิดเนี่ยเป็นเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เราไปทำเพราะฉะนั้นคนที่ผิดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เรา คนพวกนี้ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็อย่าไปเชื่อสิว่าอัลลอฮ์เป็นคนกำหนดอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดเราบอกเองว่ามนุษย์มันเป็นคนทำเอง นะมันจะทำถูกทำผิดมันก็เป็นเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับนี่คือความตกขอบนี่คือความความความ ความความรู้หรือความเข้าใจนะครับที่คลาดเคลื่อนไปจากสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามาตะชาอูนะอิลลาอัยยะชาอัลลอฮุร็อบบุลอาลามีนพวกท่านไม่สามารถจะตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นอกจากว่าจะต้องเป็นไปตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์จะให้เป็นด้วย นะไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมดคนอื่นไม่เกี่ยว ทุกท่านพี่น้องครับจริงท่านพี่น้องมีส่วนในการตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่สิ่งที่ท่านพี่น้องตัดสินใจทำไปนั้นท่านพี่น้องต้องรู้ว่านั่นคือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์กำหนดไว้ทั้งหมดครับ วะฮะดัยนาฮุนนัจดัยนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ทางเลือกไว้ทั้งสองทาง นะครับทางที่จะรอดทางที่จะถูกและทางที่จะผิด อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้ทั้งคู่มันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะไปถูกเลือกที่จะไปผิดแค่นั้น แต่ไม่มีทางหรอกครับถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งนี้อัลลอฮ์กำหนดให้เราทำถูกแล้วเราจะเลือกทำผิด เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นหรือครั้งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เราทำผิดเราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำถูกได้ นะครับเพราะฉะนั้นการตั้งใจเลือกของเราเนี่ยนะครับการตั้งใจของเราก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่ท้ายที่สุดท้ายที่สุดอยู่ที่การกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกอฎอกอดัรกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มกอดารียะห์คนที่ไม่ยอมรับในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือคนตกขอบตกขอบอีกกลุ่มหนึ่งก็คือญับรียะห์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามการบังคับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นะมนุษย์ไม่มีการตัดสินใจมนุษย์ไม่มีทางเลือก อันนี้ก็ผิด นะครับอันนี้ก็ผิด เราจะยืนขึ้นเราสามารถที่จะเลือกเลือกที่จะยืนหรือเลือกที่จะนั่งได้ใช่ไหมครับเราเลือกที่จะใส่เสื้อสีขาวหรือเลือกที่จะใส่เสื้อสีดำอันนี้เป็นเป็นการตัดสินใจของเราใช่ไหมครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับอากีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของคนที่ นะครับยึดเอาตามกีตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมนุษย์สามารถตัดสินใจได้มนุษย์สามารถที่จะเลือกได้ภายใต้การกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ภายใต้การกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ตัดสินใจจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าสิ่งนั้นเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะเกิดขึ้น แต่ถ้ามนุษย์เลือกที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่กำหนดไว้จะต่อให้ตัดสินใจต่อให้พยายามต่อให้ลงทุนต่อให้ทุ่มเทความสามารถสักขนาดไหนก็แล้วแต่สิ่งนั้นไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับเราคนที่เป็นมุสลิมจะต้องเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรามีส่วนในการที่จะเลือกตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้น การที่เราจะละหมาดวันนี้ หรือการที่เราจะไม่ละหมาดครั้งนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนดแต่ส่วนหนึ่งเราก็เป็นคนตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของกอฎอกอดัรนะท่านพี่น้องจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับอย่าฟังเสียง ฟังความแค่ข้างเดียวนะอย่าฟังแค่ซ้ายโดยทิ้งขวาหรือฟังขวาโดยทิ้งซ้ายแต่เราต้องฟังความทั้งสองข้างแล้วก็เอามาประมวลเพื่อให้ได้ผลสรุปที่เป็นไปตาม สอดคล้องกับนะครับเป็นไปตามแล้วก็สอดคล้องกับ เนื้อหาสาระและก็นัยยะที่ปรากฏอยู่ในกีตาบุลลอฮ์ก็คืออัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้เป็นผู้ที่ศรัทธาที่ถูกต้องนะครับครบถ้วนสมบูรณ์หลักครบ ครบหกประการตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงบอกเอาไว้สำหรับอัลอากีดะห์ในวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลามเสนอรายการอากีดะห์